ใช้ดีจริงค่ะหมดไปแล้ว2กระปุกขอบคุณนะครับ
เซตนี้ 40,000 เซตนี้40,000เซตนี้40,000ค่ะแม่อ่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ โทษสั่งสมแล้วสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงหน้าขาวใสได้เวลาคือสามีเอาไปออเดอร์ให้เรื่อยๆเลยนะ
ใช่
นี่นะเซตนี้ หยดๆเลยอ่ะ300ตะกร้าใครทันคือทัน
300ตะกร้าเตรียม3 2 1
300ตะกร้าใครทันคือทันแบตจะหมดแล้ว
เริ่ม
แบตจะหมดแล้วแพดขาวโฟนขาว 300 ตะกร้าเชิญกดค่ะ300ตะกร้าเชิญกดค่ะตะกร้ามา
แบตจะหมด ครับผมพี่ทีน่าสวัสดีครับ
ตะกร้ามาเร็วนะ
แม่สอนสวัสดีครับคุณน้ำทิพย์สวัสดีครับ
เร็วนะปลายทางได้โอนได้ 280ค่ะ270ค่ะ
270
260ค่ะ
260
250ค่ะ
250
เอาให้ทันแม่เอาให้ทันสั่งสมฮาน่า
ใครไม่ทันไม่ทันนะครับทุกคนใช้หมด2กระปุกแล้วหน้าดีขึ้นมากขอบคุณนะครับขอบคุณที่เปิดใจใช้นะครับครีมสั่งสมนะครับ200เซต
230 เซตค่ะ 200เซตค่ะ 190เซตค่ะ
190เซตครับผม
เร็วแม่เร็ว100ตะกร้าเชิญกดค่ะตะกร้ามา
ครับผมพี่ทีน่าสวัสดีครับ
ตะกร้ามาเร็วนะ
แม่สอนสวัสดีครับคุณ
เร็วนะปลายทางได้โอนได้
น้ำทิพย์สวัสดีครับ
280ค่ะ เร็วกดเลยเร็ว
โอ้ my god
100เซตเท่านั้นกดเลยเซตขาวๆ 90เซตสีขาวๆปังมาก
100เซตเท่านั้น ครับผม เซตสีขาวๆ
แพดขาวโฟนขาวเซตละ40,000แพดขาวโฟนขาวเซตละ40,000แล้วก็สั่งสมนะคะ
ขบใช้ดีมากคืออะไรอ่ะ
ของใช้ดีมากหรือเปล่า
เนี่ยเขาเขียนขอไข่บอใบไม้เนี่ยพี่กี้คืออะไร
สั่งสมลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงและสุดท้าย
ใช่ สุดท้ายแล้ว
หมดครับ
หมดแล้ว
หมดค่ะไปค่ะแพดขาวโฟนขาวไปต่อไม่รอแล้วนะ